สวัสดีครับคุณครู
โอเค ในรายวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ ครูมีบทเพลงมาฝากนะคะ เพลงนี้จะให้นักเรียนอ่านพร้อมกันก่อน หนึ่ง สอง สาม
ปวดของฉัน ห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี โอ้ อักษรกลาง อักษร
สูงกลางต่ำนี้ อักษรไทยมีสูงกลางต่ำ
พร้อมกันเลย
สำนวนให้จำ อักษรไทยมีต่ำกลางสูง
นักเรียนได้อะไรจากเพลงนี้ รู้ไหมคะว่าเรากำลังจะเรียนเรื่องอะไร
อักษรสามหมู่
เรื่องอักษรสามหมู่ พยัญชนะมีทั้งหมดกี่ตัว
44 ตัว
ดังๆ
44 ตัว
44 ตัว ใช่ไหมคะ พยัญชนะทั้งหมด 44 ตัว เขาจะแบ่งออกเป็นสามหมู่นะคะ เพราะอะไร เพราะเพื่อใช้ในการผันวรรณยุกต์ พยัญชนะแต่ละตัวนะคะ จะมีเสียงไม่เหมือนกัน ขึ้นต้นด้วย
ฝอฝา
เป็นอักษรสูง ถุง ขึ้นต้นด้วยถอถุงเป็นอักษรสูง คำถามที่หนึ่งคือ พยัญชนะมี
44 ตัว
มี
44 ตัว
แบ่งออกเป็นกี่หมู่
สามหมู่
สามหมู่ หมู่แรกคืออักษร
สูง
อักษรสูงมีกี่ตัว
11 ตัว
อักษรกลางมี
เก้าตัว
และอักษรต่ำมี
24 ตัว
นะคะ ทีนี้คุณครูมีเกมนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนสิ่งที่เราเรียนมาว่าเราเข้าใจไหม คุณครูมีเกม การเล่นเกม เกมนี้มีชื่อว่า หยิบไข่ใส่ตะกร้านะคะ กติกาก็คือตอนนี้เราแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่
สอง
สองนะคะ โดยคุณครูจะให้คนแรกนะคะ วิ่งมา สมมติคนที่หนึ่งวิ่งมาหยิบบัตรคำนะคะ ที่อยู่ในนี้ คำแรกคำนี้คำว่าเป็น คำว่าเป็น พยัญชนะต้นคือปอปลา ปอปลาอยู่ในอักษรกลางใช่ไหมคะ ปอปลาอยู่ในอักษรกลาง เราต้องวิ่งวิ่งวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอาไปใส่อักษรกลาง เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วครับ
เราจะเล่นจนกว่า
จะหมด
จะหมดแผ่นกระดาษคำนี้นะคะ และเราจะมานับคะแนน ใครได้เยอะที่สุดและถูกเยอะที่สุด กลุ่มนั้นเป็นผู้ชนะนะคะ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ไหน
ตายไง เร็ว เฮ้ย ไปเถอะ
ครบแล้วนะคะ ทีนี้ให้แต่ละกลุ่มนั่งประจำที่นะคะ เราจะมานับคะแนนเริ่มจากกลุ่มที่หนึ่งนะคะ อันนี้คืออักษรกลาง อักษรกลางคำว่า กล่องถูกไหมคะ
ถูก
อักษรกลางกอไก่กล่องถูกต้องหนึ่ง ไปปอปลาถูกไหมคะ ถูกนะคะ คำนี้อ่านว่า
ปลา
ปลา ปลาเป็นอักษรกลางถูกต้อง คำนี้อ่านว่า เจี๊ยบ เจี๊ยบ จอจานเป็นอักษรกลางถูกต้องนะคะ อุ้มตาม
ไม่รู้เหมือนกันนะ
คำนี้อ่านว่าฮองเฮา ฮองเฮา ฮอนกฮูกเป็นอักษรต่ำ เป็น จิงโจ้
เป็น
เป็น ดาบ เป็น และเป็น เป็นนะคะ ต่อไป อักษรต่ำคำว่า พ่อค้า พ่อค้า พอพาน เป็นนะคะ ทีนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ กลุ่มที่สองได้ทั้งหมด 7 คะแนน ทีนี้ปรบมือให้ตัวเองนะคะ ทั้งสองกลุ่มเก่งมากนะคะ ทีนี้เราจะมาสรุปกันว่าเราได้อะไรจากการเรียนวันนี้นะคะ หนึ่ง ได้อะไรบ้าง
ความรู้
ได้ความรู้ ได้รู้ว่าอะไร ได้รู้ว่าอักษรสามหมู่มีกี่ตัวใช่ไหมคะ งั้นคุณครูถามได้ไหม อักษรกลางมีกี่ตัว
อักษรกลางมีเก้าตัวค่ะ
อักษรสูงมี
11 ตัว
11 ตัว อักษรต่ำมี
24 ตัว
24 ตัวนะคะ พยัญชนะมีทั้งหมด
44 ตัว
แบ่งออกเป็น
สามหมู่
คืออักษร
สูงกลางต่ำ
อักษรสูงมีหลักการจำคือ ผี
ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน
อักษรกลางมีหลักการจำคือ
ไก่จิกเด็กตายบนป่า
แล้วเขาแบ่งเพื่อการอะไร การผันอะไร
ผันวรรณยุกต์
ผันวรรณยุกต์นะคะ ซึ่งเราจะได้เรียนในชั่วโมงถัดไปนะคะ วันนี้สรุปความรู้ที่เราได้คือ ได้รู้ว่าพยัญชนะทั้ง 44 ตัว แบ่งออกเป็นกี่หมู่
สามหมู่
มี ทีนี้เราแยกได้บ้างหรือยังคะว่าอักษรแต่ละหมู่น่ะมีตัวอะไรบ้าง คุณครูจะทดสอบ ปอปลาอยู่ในอักษรหมู่ใด
กลาง
กลางนะคะสอเสืออยู่ในอักษรหมู่ใด
สูง
สูง พอพานอยู่ในอักษรหมู่ใดคะ
ต่ำ
ต่ำนะคะ ก่อนจะจากกันวันนี้นะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดเพื่อให้นักเรียนได้ไปทบทวนความรู้นะคะ จะได้รู้ว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจจริงๆไหมนะคะ แบบฝึกหัด คือให้นักเรียนเติมอักษรสามหมู่ให้สัมพันธ์กับรูปภาพต่อไปนี้นะคะ วันนี้เราก็ได้ความรู้เยอะแล้วนะคะ เจอกันชั่วโมงถัดไปนะคะหัวหน้าห้องบอกทำความเคารพค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู